เอาละสหายของข้าพวกเจ้านั้นพร้อมที่จะเข้าร่วมศึกการต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์กับเจ้าพวกออกรันหรือยัง บอกเลยว่าเรานั้นจะต้องจัดการพวกมันแต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวนะเราต้องรวบรวมฝูงของเราก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะไหนดูสิเอาละแกจงมาเข้าสู่อันนี้อะไรวะเนี่ยเตะท่าเตะเตะอัพผิดละ อีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง บ้าเอ้ยจำท่าผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาละ เปร่ง ถึงเวลาที่เรานั้นจะออกไปล่าจัดการเจ้าพวกออกรันกันแล้วจะว่าไปเอ้ยนั่นอะไรอะ อะไรอะ เหมือนว่าเราจะหยิบได้ฮะ จึ๊บ เอาละบอกแล้วว่าตอนนี้ข้ามีอาวุธและไอ้เจ้าพวกออกรันมันอยู่ไหนเฮ้ยนั่นมันเผ่าอะไรอะแลมโม่เหรอ ไม่รู้แหละผมว่านะไปลองผูกมิตรกับมันดูดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะไปจัดการเจ้าพวกออกรันนะมาแล้วมันเรียกพวกมาแล้วมันเรียกพวกมาแล้ว ร้องเพลงอย่างนั้นเหรอ จัดไปโอ้โหแทบไม่ขึ้นเลยอะ ร้องเพลงอีกรอบนึง เต้นเต้นเต้น เจะ บอกเลยว่าสเต็ปฝีเท้าพี่ดี อะปึ๊บชึบ ร้องเพลงทีนึง ไม่ใช่เรื่องยากผมบอกเลยว่าเผ่าพันธุ์ของเรานะเนี่ยเก่งในการผูกมิตรเฟ้ยเอาละอีกตัวอีกตัวอีกตัว เอาละ ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะสามารถผูกมิตรกับเผ่าพันธุ์นี้ได้แล้วนะ เรียบร้อย ถึงเวลาละเราไปตามหาอริของเรากันดีกว่าผมเนี่ยจะเอาหอยไปฟาดหน้าพวกมันให้ตายเซ่ผมคิดว่าถ้าเราเดินไปทางขวาเนี่ยแถวแถวเส้นทางที่เราเดินผ่านไปอาจจะเจอพวกมันอุ๊ย ใครวะเนี่ยฮะเอาไปดูโอ้ยดูเท้ามันเริ่มเลยฮะคุณผู้ชมฮะลองผูกมิตรกับเขาสักหน่อยดีกว่า เฮ้ยหน้าตาเขาหน้าไข่ใส่ด้วย หน้าตาเขาน่ารักดีเหมือนกันนะเต้นไว้เต้น สเต็ปเท้าเขาดีมากคุณผู้ชมฮะ โอ้โห ยังดีที่ skill การร้องเพลงของเราเนี่ยสามารถชดเชยการเต้นได้ แล้วเดี๋ยวนะ พวกแกมีแค่2ตัวอย่างนั้นเหรอ แล้วถ้าข้าต้องการผูกมิตร3ตัวแล้วข้าจะไปหาแกอีกตัวจากไหนวะเนี่ยฮะ ให้ตายสิ เดี๋ยวเราเนี่ยผูกมิตรเท่าที่มีไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยนั่น เผ่านั้นเราอ๋อผูกมิตรไปแล้ว เฮ้ยนั่นกองกระดูกนี่เอาล่ะไปเอากองกระดูกกันตรงนี้ปล่อยมันไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าสมาชิกของเขาเนี่ยมีแค่2ตัวเท่านั้น เราน่าจะยังผูกมิตรไม่ได้อะ อุ๊ย2กอง เก็บมาก่อนแล้วก็อุ๊ยอะไรอะเดสไปนะฮะเอาล่ะเหมือนว่าเราจะเจอเผ่าพันธุ์เชม คุยกับจ่าฝูงเขาเลยดีกว่าฮะ สวัสดีครับท่านจ่าฝูง หุย เอ้า เอาหอยให้เขาเฉยเลยคุณผู้ชมฮะแล้ว เอา อะไรอ่ะ คือเอาไปแล้วไม่คุยด้วย ผมเนี่ยจะมาผูกมิตรเลยยื่นหอยให้ไปเข้าใจไหม เอาละอะไรอันนี้ เตะท่าหรือหวานเสน่ห์วะหวานเสน่ห์แน่เลย กริ๊ง แล้วเดี๋ยวทำไมเรามาตัวเดียววะเนี่ย ไปหลบอยู่หลังต้นไม้ทำไมวะ หวานเสน่ห์อีกแล้ว หวานก็หวานหวาน ปริงเป็นไงเป็นไงเห็นหางหนูไหม อะไรวะเนี่ย เตะท่าเหรอ เพลง อีกทีอีกทีอีกที เทรน โอ้ยเหมือนว่าจะผูกมิตรไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมฮะ ลองเอาเป็นแบบลูกกระจอกเขาก่อนดีกว่ามาคราวนี้ฮะไปทางสายเต้น จะ อุ้ยเหมือนขึ้นยากขึ้นยากมาก นี่ขนาดไม่ใช่จ่าฝูงนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เอาละเอาละร้องเพลง โอเคผมมองว่าการร้องเพลงเนี่ยค่อนข้างง่ายเดี๋ยวนะ ไม่เพิ่มเลยเหรอ หรือว่าเพราะว่าเราเนี่ยผูกมิตรไม่สำเร็จค่าความสัมพันธ์มันเลยลดลง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองคุยแบบผูกมิตรกับพวกตัวแบบลูกกระจอกมันแล้วกัน จะ เอาละใกล้แล้ว แชน เอ้ย อุ้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมฮะเราอาจจะต้องไปเรียนโอ้ ไอพวกนี้ปะวะไอพวกนี้ปะวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว หยิบอาวุธก่อนทุกคน มันจะเอาแล้วมันจะเปิดศึกแล้วดิ เดี๋ยวนะถ้าเรามอบของขวัญให้เขาเนี่ยจะได้ไหม เธอเอาของขวัญไป โอ้ผูกมิตรไม่ได้ด้วย เอาไงเอาไงเอายังไง ร้องเพลงกล่อมไหมอุ้ยโอ้มันเคลี้ยงทิ้ง เฮ้ยมันอารมณ์ดีแล้วคุณผู้ชมฮะ อารมณ์ดีว่ะ อุ้ยมันเคลี้ยงใส่ตัวนี้เราเหรอ ลองผูกมิตรกับลูกกระจอกเขาดิ เมื่อกี้เราร้องเพลงกล่อมพวกเขาให้อารมณ์ดีแล้วไง เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วคุณผู้ชมฮะ ผมบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่ต้องต่อสู้แล้ว แต่มันเคลี้ยงหอยใส่เราเรายังโกรธอยู่นะ แต่ผมจะปล่อยไปก่อน เราจะปล่อยไปก่อนโอ้โหดูการผูกมิตร step เดียวนี้พุ่งปรูดพุ่งปราดเลยฮะนั่นเพื่อนมันใช่ไหมได้เดี๋ยวข้าไปจัดการผูกมิตรกับเผ่าพันธุ์แกเองหรือว่าเราควรจะทำอย่างนั้นกับไอ้ตัวที่มันโจมตีเราวะคุณผู้ชมฮะดีไหม ไม่หรอกไม่ เฮ้ย what เกิดอะไรขึ้น อะไร อะไร อะไรวะน่ะ เฮ้ย เอาไปเขาวิ่งเราก็วิ่งดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาต ใช่บอกว่าอุกกาบาตป่ะน่ะ ใช่เมื่อกี้มีอุกกาบาตหล่นมาบนหัวถลายลงมาก่อนโอ้ดูโอ้ย นี่แหละเหตุผลที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์แหละใช่แต่ไม่ใช่ข้าหรอกข้าหนีทัน เหมือนว่าจะหมดแล้วนะ อะไรวะนะเดี๋ยวฝั่งนู้นใครมัน จะตบกันเหรอ พวกนี้มันขู่กันอยู่ฮะคุณผู้ชมฮะเอาว่าเดี๋ยว ผูกมิตรกับเจ้านี่ดีกว่าอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันขอผูกมิตรก่อน พร้อมไหมพร้อมไหม ร้องเพลงก็เสร็จข้าละเฟ้ย โอ้โหดูหลอดเดียวพุ่งปรูดอะไรวะเนี่ยอันนี้เตท่า เรียบร้อยเอาล่ะข้าผูกมิตรกับไอ้เจ้านี่เสร็จแล้วต่อไปเป็นคิวของแกล่ะ ร้องเพลงเหรอ ได้สิ ผู้ชมฮะบอกเลยว่าการผูกมิตรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่ก้าวร้าวยังไงล่ะ ดูมันขึ้นช้าเหลือเกินวะเนี่ย อ่ะหันตูดให้หนึ่งที เรียบร้อย เอาล่ะลูก เดี๋ยวนะนั่น ออกรันนี่นาคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวเราขอจัดการอะไรแถวๆนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอกินก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยผูกมิตรกับเผ่าไอ้นกสองหัวนี่เสร็จก่อนเราค่อยไปจัดการเจ้าพวกออกรันผมคิดว่าการที่เราเข้าไปต่อสู้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเราต้องเก็บการร้องเพลงกล่อมอารมณ์พวกเขาไว้และเรานั้นเนี่ยจะไปผูกมิตรกับเขาดีไหม อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะแต่ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยเราหาไอ้เผ่าพันธุ์นกสองหัวไม่เจอ เขาไป <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ยไข่เอเลี่ยนปะเนี่ย ไปดีกว่าอุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยตรงนั้นก็พวกก้าวร้าวเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมฮะ พวกนี้เนี่ย <laughs> ขึ้นภูเขาไม่ได้วะทำไมตรงนี้มันชันจังวะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไหนๆก็มาละลองคุยกับเขาดูฮะคุณผู้ชมฮะ มาถึงก็เต้นเลยได้โหผมว่า น่าจะยากเอาเรื่องนะเนี่ยนี่ขนาดเขามาตัวเดียวนะเนี่ย อันนี้โปรยเสน่ห์ ได้อยู่ได้อยู่หลอดของเราเนี่ยไปเยอะอยู่ เหลือแค่หวังพึ่งว่า skill ของการผูกมิตรของเขาเนี่ย จะมาเยอะเอาละอีกทีเดียว ร้องเพลงเรียบร้อยเอาละ เรียบร้อยฮะเดี๋ยวนะแล้ว ไข่วะละอ๋อพวกนั้นเราผูกมิตรไปแล้วแล้วไอ้พวกนี้เมื่อไหร่เราจะผูกมิตรเขาได้เนี่ยรอเขาโตก่อนใช่ไหม เหมือนว่า skill การเต้นของเราเนี่ยจะไม่ดีพอฮะคุณผู้ชมฮะทำให้การผูกมิตรเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆ หุย ทำเป็นเล่น เมื่อกี้เรายังผูกมิตรกับจ่าฝูงได้อยู่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไปเก็บรวบรวมบางอย่างมาก่อนดีกว่านะเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะสามารถผูกมิตรได้ง่ายยิ่งขึ้นผมคิดว่าเราเนี่ยควรพัฒนาสายพันธุ์ของเราให้ดีกว่านี้อะไรมันกรีดการ์ดอะไรอีกวะเนี่ย และเดี๋ยวนะ และนี่มันอะไรเนี่ยเผ่านี้โอ้โหมันกำลังจะตีกันเลยฮะคุณผู้ชมฮะในเมื่อเขาจะตีกันแล้วก็เราไม่เกี่ยวไปดีกว่านี่ฝูงไชส์นะฮะหมูเราเนี่ยจะผูกมิตรค้างไว้ก่อนที่เราจะโดนตบตายนะ เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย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 เอาเหรอ ตอนแรกอะนะข้าก็จะผูกมิตรไมตรีกับแกแต่ตอนนี้ มันก็ต้องสู้แล้วเดี๋ยวสู้ดิเฮ้ย เดี๋ยวไม่ยอมลุมดิ ลุมมันลุมมันลุมมันตายแล้วมันตายแล้ว บอกเลยว่าอย่าหาเรื่องพี่ การกินอาหารผิดประเภทจะทำให้คุณเสียสุขภาพเอาเวรกรรมลืมไปว่าเราเนี่ยเป็นเผ่ากินพืชเว้ย เกือบไปแล้วเนี่ยมากินพืชมากินพืชกินพืชทุกคนจริงๆเนี่ยผมไม่อยากทำร้ายพวกเขาเลยนะคุณผู้ชมฮะ เราจะสามารถผูกมิตรกับเขาได้ไหมผมว่าเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะนะเรามาขนาดนี้แล้วเอาเป็นว่าผูกมิตรเผ่าพันธุ์นี้ดีกว่าเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะช่วยเราต่อสู้ถ้าเราโดนโจมตีเป็นไปได้ไหม ผมว่ายาก เอาละร้องเพลง อย่าวิ่งเข้ามาเชียวนะเฟ้ยเอาละผูกมิตรก่อนไอ้นี่เอาพวกนี้ก่อนไอ้พวกกระจอกพวกนี้เนี่ย เรียบร้อย และตอนนี้ ข้ารับรู้ถึงพลัง บางอย่างสมองของข้า เติบโตขึ้นอีกแล้ว เป็นเรื่องดีฮะ เอาล่ะจะดีใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะทำอย่างนั้นไม่เคยว้าวประสบการณ์ทำให้เติบโตจริงๆสมองที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษหมายถึงคุณจะสามารถมีสมาชิกฝูงได้ถึง3ตัว โอเค เอาล่ะเราผูกมิตรอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเก็บเจ้านี่ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาจัดการแต่ก่อนหน้านั้นอุ๊ย โอ้ยตัวนั้นเวล40เลยเหรอผมคิดว่า เราน่าจะยังผูกมิตรไว้ไม่ไหวฮะคุณผู้ชมฮะ เก็บพลังไปก่อนดีกว่า จะว่าไปเหมือนว่าภารกิจของเราเนี่ยเขาให้เรานั้นย้ายไปที่รังใหม่นะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ไปสักทีเนี่ยเดินวนเวียนผูกมิตรกับเขาไปเรื่อยนะฮะเอาเป็นว่าเก็บกระดูกแถวนี้อุ๊ย1อัน2อันโอเคเดี๋ยวเก็บนี้เสร็จเราจะไปที่รังใหม่กันและส่วนการแก้แค้นเนี่ยเดี๋ยว ค่อยหลังจากผสมพันธุ์กันแล้วกันนะเผื่อว่าเรานั้นเนี่ยจะเก่งขึ้นและเราจะได้แบบสามารถจัดการพวกมันได้ง่ายขึ้นนั่นเองจะว่าไปเนี่ยถ้าเหมือนจำไม่ผิดนะมันจะมีพวกสิ่งมีชีวิตที่แบบแข็งแกร่งด้วยนะ ที่ โอ้ยโอ้ย เอ้ยหยุดก่อน โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆทุกท่านใจเย็นๆ มานี่มานี่คุยกันดีๆคุยกันดีๆ อ่ะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะ เป็นไงคุณผู้ชมฮะ ผมรู้แล้ววิธีการจัดการกับศัตรูที่มันแบบโจมตีเราอ่ะ ก็คือเรานะเนี่ยจะต้องร้องเพลงกล่อมแต่การร้องเพลงกล่อมเนี่ยมันมี cooldown ฮะ นี่เกือบไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ มันพุ่งเข้ามาซัดหน้าเราเลยนะเนี่ย อย่างที่บอกไปฮะ เรานั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่ก้าวร้าวและใจดี แม่ ถือว่าแจ่ม เห็นความสามารถของข้าหรือยังล่ะฮะข้าสามารถเปลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่ดุร้ายให้กลายเป็นพันธมิตรกับตัวข้าได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เอ้ยผมเอามันเข้าพรรคพวกด้วยได้ไหม เผื่อว่ามันเนี่ยจะเป็นกองกำลังที่แบบแข็งแกร่งให้เรา มันจะตามมาปะวะ หุย เอาแล้วคราวนี้บอกเลยว่าใครเนี่ยจะเหิมเกริมนะฮะมาทำร้ายเราเราจะมีบอดี้การ์ดที่แบบอยู่นอกเหนือเผ่าพันธุ์ของเราเว้ยคุณผู้ชมฮะ ถามว่าดีไหม ก็อาจจะดีแต่เวลาการผูกมิตรเนี่ยมันอาจจะ ว่ะ ถ้าอย่างนั้นเวลาการผูกมิตรมันอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวผมจะลองไล่เขาออกดูนะฮะอ่ะ ลาก่อนนะขอบใจที่มาอยู่ด้วยกันสักครู่หนึ่งโอเค ไปละและไอ้เผ่าพันธุ์ขายาวด้านหน้านั้นมันตัวอะไรวะนะโอ้โหด้านข้างอันนั้นก็ เกลียวกราดก้าวร้าวอย่าไปยุ่งมันเลยฮะคุณผู้ชมฮะดูความน่ากลัวของมันดิ โอ้โหดูสยองขวัญแต่แถวนี้มีกระดูกว่ะ เอากระดูกก่อน โอ้มันอยู่ในน้ำเหรอพวกนี้ เป็นจิงโจ้น้ำอย่างนั้นเหรอเนี่ย อาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ ครึ่งบกครึ่งน้ำแต่โอ้โห พวกนั้นมันดูน่ากลัวมากมันจะซัดกันแล้วคุณผู้ชมฮะ โอ้โหดูดิ ตัวหนึ่งเหมือนควายนะฮะตัวหนึ่งเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ผมบอกแล้วมันซัดกันแน่นอนเราไปดีกว่าฮะ เราต้องไปรังใหม่ของเรานี่หว่า ระหว่างทางหาอาหารกินก่อนรู้สึกหิวมาก ให้ตายสิออกนอกลู่นอกทางขนาดนี้เนี่ยวันไหนจะถึงรังใหม่วะเนี่ยป่านนี้พรรคพวกที่รอเนี่ยมันคงไอ้พวกแกเมื่อไหร่จะเฮ้ยเดี๋ยวนะอีกแล้วเพิ่งพูดไปหยกๆนะฮะไอ้พวกนี้ เหมือนว่าเราผูกมิตรค้างไว้ที่มันแบบตัวไม่ครบเว้ย เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน สวัสดี มาเข้ามา เอาละร้องเพลง เรียบร้อย เอาละไป เจอกันที่รังใหม่ดีกว่าคุณผู้ชมฮะเพราะว่าถ้าสมมติเรามัวแต่แวะทุกที่ที่เราเจอเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะไปไม่ถึงอุ๊ยกระดูก เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำให้ตายเซ่ ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยเราสามารถกดชิปวิ่งได้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะใช่เพราะผมกำลังกดอยู่แล้วเดี๋ยวนะเหมือนว่าเราเนี่ยจะวิ่งวนกลับมาไอ้ตรงโซนที่ ไอ้ตัวดุร้ายนี่หว่าใช่ป่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยใช่ใช่แน่นอนฉะนั้น เราต้องไปทางไหนวะเนี่ยออกซ้ายออกซ้ายทางนี้โอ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 ้เดี๋ยว ทำไมมีเผ่าพันธุ์ก้าวร้าว เอาเป็นว่า ข้าจะร้องเพลงให้พวกแกฟัง คือตรงนี้เราจะปล่อยผ่านไปไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามันเป็นทางผ่านเราไงโอ๊ย โอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น บ้าเอ้ยเราเพิ่งผูกมิตรไปไปไปหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยเมื่อกี้ผมว่าผมร้องเพลงให้เขาฟังนะคุณผู้ชมฮะ หรือว่าบางทีมัน อาจจะแบบไม่ชอบฟังเพลงแต่เมื่อกี้มันดูเคลิ้มๆนะ ไม่เป็นไรฮะเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่ตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อ ฝูงควายที่เมื่อกี้มันกำลังจะซัดกันโอเค เรา เขาไม่น่าจะทำร้ายเรานะเฮ้ยไอมังกี้นี่น่ารักนะ ผมว่าลองผูกมิตรเขาดูดีกว่า เฮ้ยดูดิเขาเหมือนลิงเลยอะ ก็ไอมังกี้อะเนาะ โห skill การเต้นของเราเนี่ยต่ำมากผมว่าเราน่าจะผูกมิตรกับเขาไม่ไหวฮะ ไม่แน่ ถ้าร้องเพลงอีกสักทีนึง อันนี้เป็นเตะท่า ถึงไหมถึงไหมถึงไหม อุ้ย ได้อยู่คุณผู้ชมฮะถือว่าโอเคแต่ผมคิดว่ามันยากเกินไปฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเสียงมันซัดกันปะวะน่ะ เอาเป็นว่าเอากระดูกนี่ แล้วไปที่ฝูงของเราดีกว่าฮะด้านหน้าด้านหน้าโอ้โหก้าวร้าวว่าจะเข้าไปเก็บกระดูกสักหน่อย นี่ไว้ก่อนละกันอุ้ยแต่กระดูกอันใหญ่อะไรวะหน้าข้างหน้า การต่อสู้ โอ้ ดูอันตรายฮะคุณผู้ชมฮะ นู่นมันซัดล่วงไปแล้ว นี่ไงชัวกินจรจัด มันคือเผ่าพันธุ์จรจัดฮะมันจะค่อนข้างเก่ง แต่แถวนี้อันโอ้โอ้ บีโอยักษ์ไปดีกว่าอย่ามายุ่งกับมัน ดูตัวมันดิ มันจับกินเลยฮะคุณผู้ชมฮะ อันตรายโอ้ เควียงไปดูเลย ไม่ข้าจะไม่ยุ่งกับมันอ้าวเดี๋ยวนะเดินไปเดินมาถึงรังแล้วนี่หว่า เย้ในที่สุดเราก็เจอกัน นึกว่าจะไม่เจอกันซะแล้วโอ้โหมาซะไกลเลย เอาล่ะอย่างน้อยเนี่ยเราก็มา ได้อย่างปลอดภัยอะนะ และนี่คือรังใหม่ของเผ่าพันธุ์ฮิเอง คุณมีรังแห่งใหม่แล้วเจ้าตัวเล็กของคุณจะเกิดขึ้นใหม่ที่นี่โอเค เอาล่ะ เพิ่มเลือดซะ เดี๋ยวเก็บกระดูกแถวนี้ก่อนอุ้ยเดี๋ยวนะย้ายมาแถวนี้มีอาหารการกินไหมเนี่ย ก็เหมือนว่าจะมีอยู่อุ้ยผมอยากจะลองผูกมิตรกับเจ้าเนี่ยเผื่อว่าโอ้โห แต่ตัวนั้นมันดู ไม่น่าผูกมิตรได้ละหรือว่าเราสามารถร้องเพลงกล่อมเขาได้วะคุณผู้ชมฮะ ก็ไม่แน่นะ แต่มันอยู่ใกล้รังเราเกินไปเป้าวะ การมันอยู่ใกล้รังเราเกินไปแบบนี้มันอาจจะส่งผลไม่ดีมันอาจจะบุกมาทลายรังของพวกเราเมื่อไหร่ก็ได้ อันตรายแต่หาอะไรกินก่อนแล้วกันตอนนี้หิว มันซัดกันอีกแล้วคุณผู้ชมฮะโอ้โหซัดกันเก่งเอาเป็นว่าปล่อยให้เขาต่อสู้กันไปแล้วกันระหว่างนี้เนี่ยมันคือช่วงเวลาของเราโอ้โหดู เขาไล่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเลย อย่าลากมาทางนี้ดิวะ คงไม่นะ อย่านะอย่าเชียวนะเอาละตรงนี้เป็นมิตรไหม ไม่เป็นมิตรใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรข้าต้องการแค่กระดูกอะเดี๋ยวข้าจะมาผูกมิตรทีหลังนะเดี๋ยวขอไปขยายเผ่าพันธุ์ก่อน นี่เก็บกระดูกฮะเก็บกระดูก เอาเดี๋ยวทางนั้นมันลังเราหรือเปล่าวะน่ะ ไม่ใช่นะ เฮ้ยผมลองผูกมิตรกับเจ้านี่ก่อน ลองคุยกันดู นี่ มาถึงก็โปรยเสน่ห์ใส่เลยเว้ย เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะ เต้นว่ะ เต้นเนี่ยเรียกว่าเป็นโจทย์ยากของเรามาก แล้วถ้าเฮ้ยโปรยเสน่ห์เว้ยโปรยเสน่ห์เว้ยอุ๊ยอะไรวะน่ะ โอ้มันชาร์จชนกันอีกแล้ว เฮ้ยเหมือนว่าเราจะผูกมิตรกับมันได้ ผูกมิตรกับมันได้เตะท่าเรียบร้อย วู้ เราสามารถอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถพักผ่อนที่รังของมันได้เหรอ อ่ะแล้วไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ไอแบบเนี้ยเอ้ยอะไรวะจอร์จมันดูน่ากลัวจังอะไอตัวเนี้ยมาจากไหนวะ มาจากไหนไม่รู้อะแต่เดี๋ยวก่อนอะไรลอยอยู่บนหัวเฮ้ย มาดูสิ่งมีชีวิตไปแล้วยานอวกาศ อันตรายอันตรายแต่ระหว่างนี้เก็บกระดูกดีกว่าไม่มีคนเฝ้ารังนะ <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วไอ้นี่มันโผล่มาตัวเดียวได้ไงวะเนี่ย มันจะซัดกันไหมนะ อย่าซัดกันเลยนะเอาล่ะผมว่าเรากลับรังดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอทำการพัฒนาสายพันธุ์ของเรากันสักหน่อยฮะ เอาล่ะมาถึงเวลาของการพัฒนาสายพันธุ์แล้วนะฮะไหนดูซิร้องเพลงระดับ5อันนี้4อุ้ยเป็นกินพืชด้วยเหรอ ถือว่าโอเคนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะแต่ปากมันดูไม่เท่มันดู เผ่าพันธุ์เรามันเริ่มน่าเกลียดขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้ววะคุณผู้ชมฮะ ให้ตายสิดูดิแต่ มันก็ไม่แย่นะ หรือว่าเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนท่าทางของเผ่าพันธุ์เราให้มัน ตัวใหญ่ขึ้น นิดนึง <laughs> อะไรแบบนี้จะดีเหรอวะนี่ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเอาลองเอาขาออกไปลองเอาแขนออกไปเราจะมาเริ่มต้นใหม่กับเผ่าพันธุ์ของเราอีกครั้งหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะมันคือการแบบวิวัฒนาการแบบขั้นสุดอันนี้ดีไหมคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าถ้ามีอันนี้เนี่ยมันก็อาจจะดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งดีนะผมว่ามันน่ารักดีนะว่าไงไหมเอาเป็นว่าผมจะลองใช้ตานี้ดูกันแล้วเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักไหนลองอันนี้สิ ถ้าเราเนี่ยจะยังคงคอนเซปต์ตาเดียวเนี่ยผมคิดว่าตาอันนี้มันก็ดูไม่แย่จริงไหมคุณผู้ชมฮะ หรือว่าแย่วะแล้วเดี๋ยวนะ เราจะสามารถ กลับไปใช้ ตาอันเดิมไม่ได้แล้วเหรอผมเอาออกไปแล้วอะ ให้ตายสิคุณผู้ชมฮะตาตั้งแต่สมัยการที่เราอยู่แบบใต้น้ำเอามาใช้งานไม่ได้แล้วอะแต่เอาจริงเนี่ยผมยังอยากใช้คอนเซปต์เดิมอยู่นะฉะนั้นเนี่ยผมจะลองแบบว่าคงรูปคงร่างเดิมมันไว้ก็แล้วกันนะแล้วถ้าสมมุติเราสามารถ เปลี่ยนพวกหูที่เราใช้เป็นมือเนี่ยนะให้มันดูดีกว่านี้ได้ไหม อุ๊ย ขาแมลงอย่างนั้นเหรอแต่ผมว่าการเติมขาแมลงเข้าไปเนี่ย มันจะหมดความน่ารักนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบแมลงเท่าไหร่นะฉะนั้นก็เอาเป็นขาธรรมดาแขนธรรมดาก็แล้วกันนะเนาะหรือว่าเราเติมมือเข้ามาดีวะคุณผู้ชมฮะถ้าการมีมือเนี่ยมันอาจจะทำให้ <laughs> น่าเกลียดว่ะเอาเก็บไปเอาเก็บไปเราใช้มือแบบเดิมดีกว่าแล้วก็นี่ฮะมีเตะท่าระดับ4เว้ยโอ้โหแล้วพวกนี้คือ อ่อนฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเตะท่าระดับ4ใส่เข้ามาเลยก็แล้วกันนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ดูมีประโยชน์ที่สุดแล้วสำหรับเราในตอนนี้เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ เน้นไปในทางผูกมิตรไง ส่วนเท้าเนี่ยมีวิ่งเร็วเต้นนะฮะกับแอบย่องแล้วก็เต้นหรือว่าจะเป็นกระโดดแล้วก็เต้นถ้าแอบย่องเนี่ยอาจจะย่องไปเก็บของได้โดยที่ศัตรูไม่รู้ตัวแต่ผมคิดว่าการวิ่งเร็วนั้นเนี่ย เท้ามันดูน่ากลัวนะแต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีไว้จริงไหมตอนนี้เนี่ยเราได้ร้องเพลงมาระดับ5นะฮะเต้น4แล้วก็เตะท่า4ผมคิดว่าเราเนี่ยเหลือการหวานอันนี้ฟาดไม่เอาเราต้องการการหวานเสน่ห์อันนี้พ่นพิษ เดี๋ยวนะ นี่มัน <laughs> การโจมตีทั้งนั้นเลยนี่หว่านี่ตรงนี้ครับหวานเสน่ห์ระดับ5ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่เรานั้นควรจะมีเอามาติดที่ตูดใช่บอกเลยว่า หรือว่าไว้ที่หัวดีวะไว้ตรงนี้ไหมคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าแบบผูกเปียเพิ่มความน่ารักให้แก่ตัวเราแล้วก็เฮ้ย อันนี้เพิ่มพลังชีวิตได้ด้วยอะผมคิดว่าควรจะมีเว้ยเพื่อความแข็งแกร่งของตัวเรานี่ ตังหมดแล้วเหรอ เอาออกก่อนผมคิดว่าเราควรจะมีอะไรไว้ป้องกันตัวบ้างอย่างเช่นการฟาดนะผมคิดว่าพ่นพิษระดับ3เนี่ยที่มาพร้อมกับพลังชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าพ่นพิษระดับ4เนี่ยมันแรงก็จริงแต่เลือดเราอาจจะน้อยไงฉะนั้นเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นมิตรอยู่แล้ว เราก็อาจจะ อันนี้เป็นต่อมตดใช่เป็นต่อมตดสำหรับปล่อยพิษไว้คุณผู้ชมฮะเอาล่ะผมคิดว่าเผ่าพันธุ์ฮิของเรานั้นพร้อมแล้วไปกันเลย เอาแล้วเดี๋ยวพวกแกจะไปไหนอีกแล้วเนี่ย ย้ายรังอีกแล้วเหรอ วิวัฒนาการทีไรนะฮะเพื่อเราทิ้งทุกทีให้ตายซิ เฮ้ย แย่แย่แย่นี่ข้าต้องเดินทางอีกแล้วงั้นเหรอนี่ ยินดีต้อนรับลูกๆของข้า เดี๋ยวอะไรมันวิ่งอยู่ข้างๆวะเอาพวกเราดีกว่า
เผ่าพันธุ์ของคุณกำลังย้ายที่อยู่ไปรังใหม่ รู้อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวข้าก็ต้องตามไปสินะ
เอาล่ะเหมือนว่าเขาเนี่ยจะสอนให้เราพ่นพิษนะฮะปุดนี่เป็นไงต่อมตดนะฮะอยู่ที่ตูด เอาล่ะตอนนี้พวกเราก็น่าจะพร้อมแล้วเดี๋ยวนะ เจ้านี่เนี่ย เข้ามาอยู่ในฝูงของข้าซะ ร้องเพลงอย่างนั้นเหรอบอกเลยว่าข้าเตรียมพร้อมมาดี บางทีก็เริ่มรำคาญเสียงกรีดร้องของพวกตัวเราแล้วนะเอาละตอนนี้กองทัพของเรามี4ตัวแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ เอาเป็นว่า เฮ้ย โอ้ยเอามาเลยดีไหมคุณผู้ชมฮะและตอนนี้นะฮะเผ่าพันธุ์ฮีของเราเนี่ยก็ได้วิวัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่งแล้วมาดูกันว่าใน part ต่อไปนั้นเนี่ยเผ่าพันธุ์ฮีของเรานั้นจะทำอะไรกันต่อนอกจากมองเหม่อไปบนฟ้าและจะมีอะไรมาเป็นอุปสรรคแก่พวกเราหรือไม่อย่าลืมติดตามชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะบายจ้า